ปัจจุบันมลพิษทางอากาศเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนทั่วโลก ประเทศไทยมักพบค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูงเกินมาตรฐานที่กำหนดโดยองค์การอนามัยโลกอยู่บ่อยครั้ง การป้องกันตัวเองด้วยการเลือกใช้หน้ากากอนามัยให้เหมาะสม และมีประสิทธิภาพสูงสุด พิจารณาดังนี้ หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ทั้งแบบมีวาล์ว ไม่มีวาล์ว และแบบเรือใบ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการป้องกันอนุภาคขนาดไม่เกิน ศูนย์จุดสาม ไมครอน หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีคุณสมบัติกรองอนุภาคขนาดเล็กได้ดี และช่วยป้องกันไวรัสหรือเชื้อโรคบางชนิดได้ เหมาะสำหรับการใช้ในผู้ใหญ่ทุกวัย และหญิงตั้งครรภ์ แต่ไม่เหมาะกับการใช้ในเด็กครับ หน้ากาก เอ็น เก้าสิบเก้า มีลักษณะคล้ายกับ เอ็น เก้าสิบห้า แต่คุณสมบัติในการป้องกันอนุภาคขนาดไม่เกิน ศูนย์จุดสาม ไมครอน ได้มากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นหน้ากากนิรภัยคุณภาพสูง เหมาะสำหรับการใช้งานในสถานการณ์ที่มีมลพิษทางอากาศสูง เช่น คนที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม สถานที่ก่อสร้าง หรือพื้นที่ที่มีฝุ่นละอองหนามาก หน้ากาก พี หนึ่งร้อย หรือหน้ากากจมูกหมู มีประสิทธิภาพในการกรองได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเหนือกว่า เอ็น เก้าสิบห้า และ เอ็น เก้าสิบเก้า และสามารถกรองได้ทั้งฝุ่นละอองและสารพิษที่เป็นอันตรายในอากาศ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องเผชิญกับมลพิษ หรือสารพิษในอากาศที่มีความเข้มข้นสูง โดยเฉพาะกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงต่อสุขภาพ จากการสัมผัสสารเคมีระเหย การทำงานในสถานที่ที่มีการใช้สารเคมี หรือสารฟอกขาวเป็นต้น หน้ากาก เก้าร้อยสอง เอ เป็นหน้ากากที่มีประสิทธิภาพในการกรองฝุ่นละอองและมลพิษในอากาศ โดยทั่วไปหน้ากากรุ่นนี้มีคุณสมบัติการกรองที่ดี แต่ไม่สูงเท่ากับหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า หรือ พี หนึ่งร้อย เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการป้องกันฝุ่นและมลพิษในระดับทั่วไป สามารถป้องกันอนุภาคขนาดไม่เกิน ศูนย์จุดสาม ไมครอน หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ แปดสิบหกจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ เป็นหน้ากากอนามัยแบบใช้แล้วทิ้ง ที่มีวางขายทั่วไป โดยทั่วไปไม่ได้ออกแบบมาเพื่อกรองฝุ่นละอองหรืออนุภาคขนาดเล็ก เช่น พี เอ็ม สองจุดห้า แต่จะช่วยป้องกันการกระจายของละอองน้ำ หรือสารคัดหลั่งจากผู้สวมใส่ เช่น น้ำมูก น้ำลาย หรือสารคัดหลั่งจากการไอหรือจาม โดยมีประสิทธิภาพในการกรองอนุภาคขนาดใหญ่ได้ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับคุณภาพและการผลิตของหน้ากากนั้นๆ หน้ากากผ้า หน้ากากผ้าทั่วไปจะไม่ได้ออกแบบมาเพื่อกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ถ้าหน้ากากผ้าทำจากผ้าที่มีเส้นใยหนาแน่น เช่นผ้าฝ้ายหลายชั้น หรือมีการใส่แผ่นกรองเสริม จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการกรองฝุ่นได้ดีขึ้นนะครับ หน้ากากทางการแพทย์จะไม่เหมาะสำหรับการป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็ก เช่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือมลพิษทางอากาศในระดับที่สูง ดังนั้นหากต้องการการป้องกันที่ดีขึ้นจากมลพิษ หรือฝุ่นละอองขนาดเล็ก ควรเลือกใช้หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า เอ็น เก้าสิบเก้า ซึ่งมีประสิทธิภาพในการกรองได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ สวมหน้ากากให้ถูกวิธี จัดหน้ากากให้พอดีกับใบหน้า และใช้มือทั้งสองข้างกดลวดบริเวณจมูกให้แนบจมูกและหน้า ตรวจสอบความแนบสนิทของหน้ากาก การทดสอบโดยวางมือทั้งสองข้างบนหน้ากาก แล้วหายใจออกแรงๆ หากมีลมรอบๆจมูก ให้ปรับลวดตรงจมูก ให้พอดีจนกว่าจะไม่มีลมออกเมื่อหายใจแรงๆ เปลี่ยนหน้ากากเป็นประจำ หน้ากากที่ใช้แล้วควรเปลี่ยนใหม่เมื่อเปียกชื้นหรือสกปรกสำหรับหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ควรใช้ซ้ำได้ไม่เกิน ห้า วัน หรือจนกว่าจะรู้สึกหายใจลำบาก ล้างมือก่อนและหลังการใช้หน้ากาก การจับหน้ากากโดยไม่ล้างมืออาจนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะครับ การป้องกันการลดความเสี่ยงจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ควรเป็นความร่วมมือของทุกคน ทั้งการดูแลตนเอง และการลดแหล่งกำเนิดมลพิษ เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นในระยะยาวครับ